ร่วมจัดไปโดย ยามาฮ่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Sport Mafia ค่ะ ในการแข่งขันระดับโลก สิ่งที่สร้างรอยยิ้มให้กับเรามากที่สุด ไม่ใช่ผลแพ้หรือว่าชนะ แต่มันคือความน่ายกย่อง และนับถือจากบรรดาบุคคลที่ทำให้เป็นตัวอย่าง ให้กับคนทุกคนบนโลกมีรอยยิ้ม หลาย ๆ ครั้งที่เราเห็นภาพที่น่าหดหู่จากแฟนบอล อย่างเช่นยกพวกตีกัน กับประโยคที่เราอยากจะให้ลบออกจากวงการกีฬานั่นก็คือบอลแพ้ คนไม่แพ้ หากยังคิดแบบนี้อยู่แล้วก็ Sport Mafia ขอยืนยันเลยค่ะว่าคุณนี่แหละคือผู้แพ้ แฟนบอลผู้ชนะตัวจริงเขาไม่สนหรอกค่ะว่า ผลจะเป็นยังไง ขอแค่ได้ทำหน้าที่แฟนบอลส่งเสียงเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทีมตัวเอง ต่อจะให้แพ้ยังไงก็เชียร์กันต่อไป แบบนี้สิคะเขาเรียกว่าคนมีคลาส และวันนี้ Sport Mafia จะขอพาคุณผู้ชมไปพบกับหนึ่งบรรดาแฟนทีมฟุตบอลที่มีคลาสมากที่สุดในโลกค่ะ
ที่ผ่านมาวงการกีฬาเรามีหลายเรื่องที่น่าดีใจ โดยเฉพาะในศึกใหญ่ของวงการฟุตบอล ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบหก กับมหกรรมฟุตบอลยูโร ที่คนทั้งโลกต่างประทับใจแฟนบอลไอร์แลนด์ พวกเขาเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ที่ประเทศฝรั่งเศสน่าติดตามขึ้นเยอะ พวกเขาใส่เสื้อสีเขียว สีประจำชาติ นัดรวมตัวกันในที่แจ้ง กอดคอร้องเพลงเชียร์กัน และไม่ว่าผลของทีมชาติเขาจะเป็นอย่างไร สีหน้าของพวกเขานั้นจะมีแต่รอยยิ้ม ด้วยแนวคิดที่ว่าไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน ไม่ว่าชาติอื่นจะตั้งความหวังกับทีมชาติของใครสูงแค่ไหน พวกเราไม่แคร์เพราะเราถือว่าการที่คนชาติไอร์แลนด์ได้มารวมตัวกันในการแข่งขันระดับโลก มันคืองานปาร์ตี้ งานปาร์ตี้ก็ต้องสนุกสนานเฮฮา ไม่มีการโวยวายอาละวาดทะเลาะใส่กัน และที่สำคัญการเชียร์ของพวกเขาไร้การแบ่งแยก พวกเขาสามารถกอดคอร้องเพลงเชียร์ได้กับแฟนบอลของทุกชาติ ต่อมากับศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนนับล้าน ประเดิมรอยยิ้มแรกด้วยแฟนบอลเซเนกัลที่ต่างฝ่ายต่างเก็บขยะในโซนที่นั่งของฝั่งทีมชาติตัวเองในสนามแล้วเอาไปทิ้งไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดมาจัดการ ล้ำไปอีกระดับแฟนบอลญี่ปุ่นเตรียมการมาอย่างดีเพราะไม่ใช่แค่ช่วยกันเก็บขยะแต่พวกเขาเอาถุงพลาสติกมาเพื่อเก็บขยะอีกตั้งหาก นอกจากแฟนบอลหัวใจของบรรดานักเตะและทีมงานก็ไม่ธรรมดาเพราะญี่ปุ่นคือทีมเดียวของเอเชียที่สามารถเข้าไปสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด นี้ได้ และถ้าหากพูดถึงญี่ปุ่นมี สาม สิ่งที่สำคัญที่สุดในประเพณีของประเทศนี้นั่นก็คือต้องเคารพผู้อื่นต้องสุภาพอ่อนน้อมและไม่มีคำว่างานหนักงานเบา หลังจากเกมทุกเกมไม่ว่าแพ้หรือชนะทีมชาติญี่ปุ่นพวกเขาจะเดินไปโค้งคำนับบรรดาแฟนบอลทีมชาติญี่ปุ่นเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณ ไม่ใช่แค่ขอบคุณแฟนบอลที่สละเวลามาให้กำลังใจแต่บรรดานักเตะและทีมงานของทีมชาติญี่ปุ่นได้ช่วยกันเก็บกวาดห้องแต่งตัวจนสะอาดจนเจ้าหน้าที่ไม่ต้องทำความสะอาดเลยแถมยังเขียนข้อความขอบคุณเป็นภาษารัสเซียทิ้งไว้ให้กับบรรดาพนักงานทำความสะอาดอีกด้วย ล่าสุดยังมีคลาสอย่างต่อเนื่องในศึกเอเชียนคัพที่สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์แม้ผลอาจจะไม่เป็นใจญี่ปุ่นพ่ายกาตาร์ไปในนัดชิงหนึ่งประตูต่อสามแต่ยังคงสร้างความประทับใจให้กับวงการกีฬาเก็บข้าวของเป็นที่เป็นทางทำความสะอาดให้ราวไม่มีใครใช้พร้อมยังเขียนข้อความขอบคุณสามภาษาทั้งอาหรับญี่ปุ่นและอังกฤษ นี่ล่ะสุดยอดคำว่าคลาสในวงการกีฬา